ครับสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับคุณครูจะมาพูดนะครับชี้แจงเนาะในการทำแบบทดสอบปลายภาคนะครับ วิชาสังคมศึกษา ของชั้นป .4 เรานะครับ คือข้อสอบเนี่ยมันจะมีอยู่ สองตอนนะครับ เป็นข้อกาย 20 ข้อเนาะแล้วก็ข้อเขียนเนี่ย1ข้อนะครับในข้อกาย 20 ข้อนี้นะครับ คุณครูได้ใส่เนื้อหาในส่วนของที่เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐศาสตร์ แล้วก็เศรษฐกิจพอเพียงเนาะ20 ข้อข้อละ 1 คะแนนนะครับ แล้วก็ไปดูเกี่ยวกับพวกสัญลักษณ์อะไรพวกนี้มาเนาะแล้วอีกส่วนหนึ่งก็เป็นในส่วนของข้อสอบข้อเขียนตรงนี้นะครับ เป็นหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ให้เราไปดู เกี่ยวกับ3ห่วง2เงื่อนไขมีอะไรบ้างเนาะเงื่อนสามห่วงตรงนี้มีอะไร เงื่อนไข2เงื่อนไขตรงนี้มีอะไร แล้วก็นำไปสู่อะไรนะครับให้นักเรียนเขียนมา อันนี้ 10 คะแนนนะครับ10 คะแนน ตรงนี้ 20 ทั้งหมดเป็น 30 คะแนนเนาะข้อสอบปลายภาคนะครับในส่วนกระดาษคำตอบตรงนี้ให้นักเรียนกาไปได้เลยเนาะสมมุตินักเรียนตอบข้อไหนกาไม่ได้เลยนะ แล้วกระดาษคำตอบกับหน้านี้นะครับ หน้านี้กระดาษคำตอบหน้านี้นะครับ กับตรงนี้นะครับนะอยากให้ลูกเนี่ยดึงออกมาแล้วก็แม็กติดกันเนาะเพราะเดี๋ยวครูเท่จะได้ตรวจให้คะแนนนะครับ แบบทดสอบปลายภาคจะมีประมาณนี้นะครับ ก็คือมี 2 ตอนนะ30 คะแนนปลายภาคเราเนาะปรนัย 20 ข้อ 20 นะครับอัตนัยข้อเขียนอีก 10 ข้อนะครับ ขอให้เรียนโชคดีในการทำข้อสอบนะครับ สวัสดีครับ